สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะผ่าดวงวิเคราะห์ คุณต้นอ้อเป็นหนึ่ง ประธานมูลนิธิเป็นหนึ่ง ในปี 2567 นี้ ถือว่าเป็นช่วงจังหวะปีที่เกื้อกูลส่งเสริมและสนับสนุน เป็นปีที่จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2568 แต่ในฐานดวงชะตานั้น รอบอายุเข้าเคราะห์อาจมีเรื่องให้หงุดหงิดใจไม่สบายใจ ไม่ได้ดังใจที่คาดหวัง มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น ในพื้นฐานดวงชะตาของคุณอ้อนั้น มีดวงอิจฉาริษยา นินทาว่าร้าย ไม่ประสงค์ดีทำคุณคนไม่ขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นแล้วกลับเป็นผลร้ายตอบกลับ ในฐานดวงชะตานั้น ถือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ ให้ถือว่าเป็นการทำบุญทำกุศลไป และถ้าหากว่าทำไปแล้วไม่เดือดร้อนตนเอง ก็ถือว่าเป็นการดี ด้วยเหตุนี้ หากว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณต้นอ้อต้องพยายามหลีกเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นทำสิ่งใดก็แล้วแต่ก็ขอให้รอบคอบ และถ้าหากว่ามีเรื่องของคดีความเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็อยากให้คุณต้นอ้อนั้น นิ่งๆเฉยๆไว้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
เป็นไงกันบ้างทุกท่านได้ฟังแล้วนะครับซินแสเข่งผ่าดวง วันนั้นน่ะคือวันที่ซินแสเข่งมานะครับผมมาที่ศาลหลักเมืองนะครับก็มาเจอทีมอเวนเจอร์ซึ่งผมก็อยู่ด้วย วันนั้นซินแสเข่งก็ทำนายดวงให้กับพี่อ้อแล้วแหละแกบอกว่าพี่อ้อน่ะ ราศีพิจิก ซึ่งผมก็ตกใจราศีเดียวกันกับผมจอนนี่ก็ราศีพิจิกเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ท่านใดต้องการเป็นกระบอกเสียงให้กับข่าวนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปแชร์ไปตามกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นะครับผม หากว่าไม่มีกลุ่มเหมือนเดิมครับผมแชร์ไปที่หน้า Facebook ตัวเอง กราบขอบพระคุณมากอย่าลืมดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบด้วยนะสำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุน ช่อง นะครับวันนี้เราก็มาด้วยเรื่องของ ผ่าดวง ต้นอ้อเป็นหนึ่งนะครับ ซินแสเข่งนี่นะครับผมทำนายไว้ก็ในลักษณะแบบว่าดวงชะตาของ พี่อ้อเนี่ยนะครับผมเป็นดวงชะตา เบียดเบียน ให้เดือดร้อนเนื้อร้อนใจ ว่าอย่างนั้น นะครับ ดวง ตกดวงขัดแย้ง เป็นศัตรูก็คือจะมีศัตรูนะ ทำคุณคนไม่ขึ้น เฉพาะปีนี้ไหม <laughs> หรือยังไงซินแสเข่ง ช่วงนี้นะใช้คำว่าช่วงนี้แล้วกัน แล้วก็อะไรอีกนะที่บอกว่า ช่วยเหลือคนอื่น กลับเป็นผลร้ายตอบกลับ ด้วยความ ริษยาไม่หวังดีโอ้โหนะครับ สุดตริงกระดิ่งแมวนะครับผม <laughs> ซินแสเข่ง ผมว่าซินแสเข่งน่าจะโดนฝั่งนั้นเอาทัวร์มาลงนะเนี่ย นะครับ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็จะเอาทัวร์มาลงซินแสหรือเปล่า ไปหาว่าเขา <laughs> ไปหาว่าเขาอิจฉาริษยา นะครับ คืออย่างนี้ทุกท่านผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันเนาะ วันนั้นน่ะซินแสเข่งดูดวงให้กับพี่อ้อแล้วแหละก็คือแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่อาจจะมีปัญหาบ้างว่าอย่างนั้น คือผมเชื่อในเรื่องของดวงนะเพราะว่าแม่ผม ก็เป็นหมอดูคู่กับหมอเดาเหมือนกัน <laughs> อ่ะจริงอันนี้พูดจริงๆคือศาสตร์หมอดูเขาจะมีความแม่นยำอยู่แล้ว นะครับแม่ผมดูทั้งลายมือนะ ดูทั้งเลข7ตัวดูทั้งวันเดือนปีเกิดดูทั้งไพ่ยิปซีดูเป็นหมดเลยแต่ผมให้แกแบบว่าไม่ต้องไปเน้นดูอะไรอย่างเงี้ยให้แกพักๆอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนแหละหมอดูคู่กับหมอเดาอย่างที่บอกไปนะครับที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ดูถูก ศาสตร์หมอดูนะแต่ว่ามันเป็นความจริงครับมันเป็นความจริงนะอย่าเข้าใจผิด นะครับแม่ผมก็ เลี้ยงผมด้วยอาชีพนี้แหละแล้วก็หมอนวดแม่ผมเป็นหมอนวดด้วย เป็น2อย่างเลยนะครับทีนี้ จะมาพูดเรื่องของพี่อ้อซึ่งคล้ายกับผมยังไงทุกท่าน ดวงชะตามันคล้ายๆกันไง ผมเนี่ย นะ เกิด วันจันทร์นะครับผม วันจันทร์นะ ไม่รู้จะบอกทำไมว่าวันจันทร์เนี่ยไม่เกี่ยวกับวันจันทร์ผมเกิดปีระกา นะครับ ตก ราศีพิจิก นะครับ หมอช้างหมอไหนหมอดังๆอ่ะนะครับผมหลายๆหมอนะไม่ใช่แค่หมอช้างหรอกนะ ฟันธง รวยรวยรวยนะครับผมเงินเงินเงินทองทองทองหน้าที่การงานนะครับจะเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงมีการดีขึ้นนะครับ ก็จะจับเงินมากมายนะครับโอ้ยพูดให้กูนี่ซะแบบโอ้โหขนาดนั้นเหรอวะกูดวงดีขนาดนั้นเลยเหรอนึกภาพออกไหม หลัง แม่ผมบอกเลยนะหลัง16เมษาเป็นต้นไปนี่นะครับจะดีว่าอย่างนั้นดวงชะตาจะเปลี่ยนหลังวันที่16เมษายนนะครับ16เมษายนเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ จอนนี่ก็รอใจจดใจจ่อแม่งเอ้ยกู ขออนุญาตนะทุกท่านนะขออนุญาตพูดคำว่ากูมึงนะมันนะครับเนี่ยคือแบบเนี่ยอย่างเงี้ย แม่งเอ้ย กูจะได้จริงหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็กังวลใจนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ ตั้งแต่ต้นปีมาผมไม่ถูกหวยรัฐบาลเลย ชิบหายนะครับ ผมจนเลิกซื้อเลย ช่วงเดือนมกรามากุมภาพันธ์ผมยังซื้ออยู่นะไม่ถูกผมก็เลยเลิกมาเลยนะจนบัดนี้ก็ไม่ซื้อเลย นะครับ ผมก็ รออย่างเดียวว่างั้นกูก็รอหลัง16เมษาแล้วกัน นะครับเหมือนว่าดวงจะมีโชคอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่มีสักทีนะไม่มีเลย นะครับ จนมาถึงหลัง16เมษายนนะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเฮ้ยจริงวะมันจริงเว้ย มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดเจนขึ้น นะครับ แต่มันก็มีเรื่องคดีความเข้ามาโอ้โหผมมีคดีความเข้ามาด้วยนะครับทุกท่านนะ มีเรื่องของคดีความเข้ามาแต่เราน่ะมั่นใจว่าเราเป็นคนดีนะครับผมเราไม่ได้ทำผิดอะไร นะครับเรื่องขี้หมูขี้หมาครับทุกท่าน ชนะขาดอยู่แล้ว นะครับ นี่เล่าให้ฟังนะทีนี้ดวงของการเงินว่ะมันดีขึ้นเว้ย เพราะอะไรผมจะย้อนให้ฟังนะตั้งแต่มกรามาเนี่ยรายได้ผมตกนะ ตก จาก ปีที่แล้วนี่รายได้ผมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ 2-3 หมื่นขึ้นไง 2-3 หมื่นขึ้นทุกเดือนเลย มีช่วงเดือนมกรากุมภามีนา มาเมษานี่แหละนะครับผมโอ้ยรายได้ผมตกเดือนละหมื่นกว่าบาท หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทนะทุกเดือนเลยนะ ผมก็แย่นะครับผมแย่มากๆเลย นะครับ จนแบบมาหลังเมษานี่แหละครับผมรายได้มันขยับขึ้นเห็นไหมครับมันขยับขึ้นแบบพุ่งเลยพุ่งเลยนะครับผม นะครับ นี่เล่าให้ฟังนะ ไม่รู้ว่าดวงมันจะยังไงแหละแต่ว่ามันเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วชื่อเสียงของจอนนี่ล่ะมันก็ขยับขึ้นเห็นไหมครับ มันก็ขยับขึ้นจริงๆนะเห็นไหมคนรู้จักผมเยอะแยะมากมายผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง มีเหล่าคนดังนะครับผมหลายๆคนนะแอดเฟซผมมาเห็นไหมมาเป็นเพื่อนผมชื่นชมผมจอนนี่ทำข่าวดีนะให้กำลังใจนะ เห็นไหมครับคนดังหลายๆคนให้กำลังใจผมแล้วผมก็ได้รู้จักคนดังหลายๆคนเห็นไหม เห็นไหมครับ FC พี่น้องประชาชนติดตามผมมากขึ้นเห็นไหมครับชื่อเสียงผมมันขยับขึ้นแต่อาจจะแบบไม่ได้แบบว้าว เหมือนกับพี่อ้อไหมดังทั้งประเทศ <laughs> เห็นไหมแต่ผมไม่ได้ขนาดนั้นไง เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของวันเกิดวันอะไรด้วยนะที่เข้ามาว่าตำแหน่งวันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยอาจจะได้แค่นี้นี่คือเล่าให้ฟังว่าฉะนั้นแล้วดวงชะตาของพี่อ้อเนี่ยไม่ได้ร้าย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป สิ่งสำคัญนะครับผมของทุกๆคนเลย ทำมุ่งมั่นทำแต่ความดีคิดดีทำดีสิ่งไหนเราผิดเราแก้ไข แต่จอนนี่นี่ไม่มีแผลนะผมบอกเลยผมไม่มีแผลครับผมไม่เคยไปทำอะไรที่แบบมันผิดกฎหมายหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ผมจึงไม่กลัวใครไง นะครับไม่ได้กลัวเลย จะเรื่องคดีความใครจะแบบข่มขู่ฟ้องผมหรือจะ เขาเรียกว่ากลั่นแกล้งแล้วกันกลั่นแกล้งฟ้องนี่อันนี้คือแบบเดี๋ยวชนะมาเราก็เอาคืนก็จบง่ายๆครับผมเจอมาเยอะแล้วนะครับ ผมเจอคนดังนะครับผมฟ้องมาแล้วนะครับเห็นไหมเป็นไงแพ้ราบคาบนะครับผมไม่ได้เกิด เห็นไหมเงียบกริบเลย นะครับเงียบกริบเลยคดีอยู่วานอนนิวาสนะครับกกอกอ่ะ นะครับเห็นไหมยังสู้ผมไม่ได้เลย ว่าคนดังระดับโลกเห็นไหมดังไปทั่วโลกเนี่ยนะครับผม แต่เล่าให้ฟังว่านี่แหละคนที่เขาพยายามที่จะทำลายเรามันทำลายเราไม่ได้ เพราะเราเป็นคนดี นะครับผมพูดตรงๆนะครับแค่นี้ นะก็ให้กำลังใจพี่อ้อนะครับผมดวงชะตาก็คล้ายๆกันกับผมนี่แหละ นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ สิ่งที่เราผิดเรายอมรับผิดแล้วเราก็แก้ไขมันนะครับผม นะครับ ก็จบแค่นี้ไม่มีอะไร มันผิดพลาดไปแล้วนะมันเอาคืนไม่ได้ แต่สิ่งนั้นจะเป็นบทเรียนกับเรา เราจะได้แบบไม่ผิดพลาดอีก จะได้แบบไม่ต้องไปคบเพื่อนแบบนั้นอีกนะครับ